ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า อาวุธกึ่งเทวะยังไม่ได้เป็นอาวุธเทวะอย่างสมบูรณ์ แต่มันก็ก้าวข้ามระดับเต๋าไปไกลมากแล้ว ซึ่งเมื่อพวกเขาได้สัมผัสในระยะใกล้ๆแล้ว ก็ถึงขั้นทำให้ดวงตาของพวกเขาเปล่งประกายออกมา ดูเหมือนว่ามันมีตัวอักษรถูกสลักเอาไว้อยู่นะ จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา อาวุธที่สูงกว่าระดับเต๋านั้น สามารถทิ้งชื่อของเจ้าของเอาไว้ได้ ดังนั้นหลินเทียนเองก็สามารถเห็นตัวอักษรที่สลักเอาไว้ว่าเขย่าภูเขา ดวงตาของเขาพลันเป็นประกายออกมา พลางพูดว่าระฆังเขย่าภูเขา ผู้คนทั้งหลายที่อยู่ภายในสถานที่แห่งนี้ ต่างก็พากันแสดงสีหน้าตกตะลึงออกมา และอิจฉาตาร้อนตามๆกัน อาวุธกึ่งเทวะ หลายๆคนได้แต่กำหมัดเอาไว้แน่น พวกเขาได้แต่จ้องมองออกไปด้วยความรู้สึกที่อยากจะออกไปแย่งชิง แต่พวกเขาก็ไม่มีความกล้าพอที่จะลนหาที่ตาย เสียงคำรามอย่างดังถูกส่งออกมาจากทางปีศาจศพที่มีร่างกายไม่เกรียม และส่งกลิ่นอายหยินที่ลดน้อยลงมา แต่ดวงตาของมันกลับยิ่งแดงก่ำ ขณะที่จ้องมองมาทางหลินเทียนด้วยความดุร้าย หลังจากนั้นมันก็ได้พุ่งออกมาด้วยความเร็วที่สูงมากๆ ให้ตายเถอะ ขนาดโดนเผาขนาดนี้ก็ยังดุร้ายขนาดนี้ได้อีก จระเข้เบญจธาตุถึงกับหดคอกลับไป ปีศาจศพได้แสดงท่าทางที่ดุร้ายออกมาถึงขีดสุด ก่อนที่มันจะระเบิดแรงกดดันที่ยิ่งกว่าเก่าออกมานับสิบเท่า ถึงขั้นทำให้ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋ายังต้องหวาดหวั่น ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก มันทำอะไรไม่ได้แล้ว หลินเทียนได้พูดออกมา เขาได้ส่งความคิดออกไป พร้อมทั้งถ่ายเทพลังลงไป ในระฆังเขย่าภูเขา และเข้าปะทะกับศัตรู บุ้ม ปีศาจศพได้ถูกอัดกระแทกกระเด็นออกไปในทันที ผู้เชี่ยวชาญที่เห็นเช่นนั้น ก็ถึงกับสั่นสะท้านไปโดยทันที เพราะว่าระฆังกึ่งเทวะอันนี้มันแข็งแกร่งมากๆ เพราะปีศาจที่สามารถสังหารได้แม้กระทั่ง ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋ากลับไม่สามารถทำอะไรหลินเทียนที่ครอบครองอาวุธกึ่งเทวะได้เลยแม้แต่น้อย สมแล้วจริงๆที่เป็นถึงอาวุธเทวะ แข็งแกร่งมาก จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา โดยดวงตาที่เปล่งประกาย จัดการกับมันแล้วรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ ไปจีฉีได้พูดออกมา หลินเทียนได้พยักหน้าตอบ เพราะว่าตอนนี้เขาสามารถใช้พลังเทวะ และอาณาเขตช่วงชิงหยางจัดการกับมันได้อย่างสบายๆ ตาประทับมังกรของเขาได้แผ่ออกไปรอบทิศทาง พร้อมทั้งใช้เปลวเพลิง ปกคลุมไปทั่วร่างของปีศาจศพเอาไว้ ก่อนที่จะอัดพลังลงไปในระฆังเขย่าภูเขา พลางกดทับเข้าใส่มัน จนเกิดเสียงระเบิดถูกส่งออกมา ทำให้มิติรอบข้างถึงกับสั่นไหวไม่หยุดหย่อน ก่อนที่มันจะฉีกแขนของมันออกเป็นชิ้นๆ มันได้แต่ส่งเสียงร้องออกมาอย่างดัง เสมือนกับสัตว์ร้ายคลุ้มคลั่ง พลางพุ่งกระโจนเข้าใส่ทางหลินเทียน ไอ้นี่มันไม่ธรรมดาเลยนะ ขนาดโดนอาวุธกึ่งเทวะเข้าไปแล้ว ก็ยังไม่ตายอีก จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา เรื่องตายมันเป็นเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น หลินเทียนได้พูดออกมา เขาได้หมุนวนเก็บวิชาดวงใจสุริยันอย่างรวดเร็ว พลางอัดพลังเข้าไปในระฆังเขย่าภูเขา จนทำให้มันส่องประกายเจิดจรัสออกมาอีกครั้ง นี่จึงทำให้เสียงระฆังดังสนั่นหวั่นไหวถูกส่งออกมาอีกครั้ง ก่อนที่มันจะครอบร่างของปีศาจศพเอาไว้ โดยที่ลวดลายโดยรอบได้เรืองแสงออกมา เสมือนกับระฆังนี้มีชีวิต ยิ่งมันส่องประกายแสงออกมามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เสียงกรีดร้องโหยหวนของมันถูกส่งออกมามากขึ้น ปีศาจศพที่อยู่ภายในได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องออกมาไม่หยุดหย่อน ถึงขั้นทำให้ผู้คนรู้สึกเสมือนกับแก้วหูของตนกำลังจะฉีก ไม่ธรรมดาจริงๆเลย ไม่คิดเลยว่าลวดลายที่ถูกสลักเอาไว้บนระฆังนี้จะสามารถใช้โจมตีได้ด้วย จระเข้เบญจธาตุได้พูดออกมา บุ้ม ระฆังกึ่งเทวะได้ส่งเสียงดังสนั่นออกมาอีกครั้ง ทำให้มิติโดยรอบสั่นไหวไม่หยุดหย่อน ช่วยรวมพลังขับเคลื่อนการโจมตีนี้หน่อยสิ หลินเทียนได้พูดออกมา อีกฝ่ายนั้นร้ายกาจมากๆ เพราะแข็งแกร่งเทียบเท่ากับเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าระดับที่เก้า ดังนั้นต่อให้เขามีอาวุธกึ่งเทวะก็ยังไม่สามารถฆ่ามันได้อย่างง่ายๆ แม้ว่าจะสามารถใช้อาวุธกึ่งเทวะสังหารอีกฝ่ายได้ก็จริง แต่มันก็ยังต้องใช้เวลาอยู่ดี และไม่เหมาะที่จะใช้เวลาในที่แห่งนี้ หากว่ายังปล่อยให้มันดิ้นรนอยู่ภายในระฆังต่อไป มีหวังสถานที่แห่งนี้คงได้ถล่มลงมาแน่ๆ สองพี่น้องของตระกูลไปเองก็เข้าใจถึงจุดนี้ดี จึงได้รีบอัดพลังเทวะและพลังอสูรของพวกเขาลงไป บุ่ม การประสานพลังเพื่อใช้อาวุธกึ่งเทวะด้วยกันทำให้ระฆังเขย่าภูเขาพันสองประกายแสงออกมายิ่งกว่าเก่า พร้อมทั้งแผ่พลังทำลายอันทรงพลังออกมา ปีศาจศพที่อยู่ในระฆังเขย่าภูเขาได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่การขัดขืนก็ยิ่งอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ลวดลายต่างๆที่สลักอยู่บนระฆังเขย่าภูเขาได้ส่องประกายแสงออกมารอบทิศทาง พริบตาเวลาก็ผ่านไปกว่า ยี่สิบ ลมหายใจ ณ ตอนนี้มันไม่ได้มีเสียงกรีดร้องถูกส่งออกมาอีกต่อไป แถมกลิ่นอายหยินก็ยังสลายหายไป ไม่เป็นไรแล้ว หลินเทียนได้พูดออกมา สองพี่น้องตระกูลไปและหนึ่งจระเข้ได้แต่ถอนพลังกลับไป ก่อนจะส่งความคิดออกไป เพื่อเรียกระฆังเขย่าพวกเขากลับมา หลงเหลือไว้เพียงพื้นที่เต็มไปด้วยคราบเลือด และกลิ่นอายหยินที่สลายหายไป เรียบร้อยแล้วล่ะ หลินเทียนได้พูดออกมา อาวุธกึ่งเทวะมันไม่ธรรมดาจริงๆ จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา ณ ตอนนี้กลุ่มผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่อยู่ในรอบได้แต่ผงะไป ขณะที่จ้องมองไปยังคราบเลือดที่เจิ่งนองอยู่บนพื้น โดยที่อดสูดลมหายใจเข้าลึกไม่ได้ ปีศาจศพนั้นมันถูกฆ่าไปแล้วงั้นหรือ อาวุธกึ่งเทวะสามารถสังหารปีศาจศพนั้นได้ ผู้เชี่ยวชาญโดยรอบถึงกับผงะไปทันที เสียงดังสนั่นหวั่นไหวถูกส่งออกมา ขณะที่มีก้อนหินเริ่มร่วงหล่นลงมาจากถ้ำ โดยที่ผนังถ้ำรอบข้างได้เกิดรอยปริแตก ไปจีฉีได้พูดออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำว่า มันเป็นเพราะการสั่นไหวของระฆัง จึงทำให้สถานที่แห่งนี้ไม่สามารถแบกรับพวกมันเอาไว้ได้นาน และก็คงใกล้จะถล่มลงมาแล้ว พวกเรารีบไปกันเถอะ หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา พร้อมทั้งตีตาประทับลงไปในระฆังเขย่าภูเขา ก่อนจะเก็บมันกลับไปในทะเลความรู้ของตน ไปกันเถอะ พวกเขาได้พูดออกมา ความเร็วของทั้งสามคนและหนึ่งตัว ต่างก็พากันรีบพุ่งออกไปยังทางออกอย่างรวดเร็ว ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ด้านหลังเอง ต่างก็ผงะไป ก่อนจะรีบพุ่งออกไปอย่างบ้าคลั่ง เพราะหากว่าสถานที่แห่งนี้ถล่มลงมาจริงๆ ต่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ก็ยังไม่รอด หลินเทียนและคนอื่นๆ ต่างก็พากันพุ่งออกไปจนถึงทางเข้าของถ้ำนี้ ก่อนที่เขาจะเหาะกลับขึ้นไปบนสุสานที่อยู่ด้านบน รีบไปกันเร็ว หลินเทียนได้พูดออกมา สองพี่น้องตระกูลไปและจระเข้เบญจธาตุต่างก็พยักหน้ารับ พร้อมทั้งรีบพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว มันเป็นเพราะว่าไม่มีความจำเป็นอะไรที่พวกเขาจะอยู่ต่อในที่แห่งนี้ พวกเขาพากันพุ่งออกไปตามเส้นทาง ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลมากๆ ด้วยความรวดเร็ว และมันก็เป็นตอนนี้เองที่พื้นที่โดยรอบได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน เสมือนว่ามันเกิดแผ่นดินไหวยังไงอย่างนั้น ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะถล่มลงมาแล้วนะ จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา หลินเทียนและคนอื่นๆ ต่างก็ส่ายศีรษะโดยใบหน้าที่ไม่สนใจอะไร และยังคงเคลื่อนที่ออกไปจากสถานที่แห่งนี้อย่างรวดเร็ว พริบตานี้เอง อากาศโดยรอบก็บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น และไม่ได้ส่งกลิ่นเหม็นออกมาเหมือนกับภายในสุสานอีกต่อไป อากาศภายนอกนี่มันสบายจริงๆ ไปเฉียวได้พูดออกมา ด้านนอกของสุสานยังคงเป็นเทือกเขาที่เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่อย่างเคย หลินเทียนอดหัวเราะออกมาไม่ได้ เพราะว่าการเก็บเกี่ยวในครั้งนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่เพียงแต่เขาจะได้รับยาอายุวัฒนะกว่าห้าร้อยปี แถมยังได้อาวุธเต๋าขั้นปลายสองชิ้น และอาวุธกึ่งเทวะอีกหนึ่งชิ้น มูลค่าของอาวุธกึ่งเทวะมันมีมูลค่าที่สูงมากๆ ไม่แปลกใจเลยที่ผู้เชี่ยวชาญจากสวรรค์ชั้นที่สูงกว่า พากันแห่ลงมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่สวรรค์ชั้นนี้ สุสานพวกนี้มันไม่ธรรมดาเลย เขาได้แต่ถอนหายใจออกมา แม้จะบอกว่าสถานที่แห่งนี้มันค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากๆก็จริง แต่มันก็ยังเป็นขุมสมบัติขนาดใหญ่ จระเข้เบญจธาตุได้พูดออกมา ไปเฉียวได้พูดต่อว่า เราไปหาสุสานกันดีกว่า นางเองก็ได้รับยาทิพย์มามากมายหลายร้อยชิ้น และนี่มันถือเป็นขุมสมบัติเลยชัดๆ หาสถานที่ที่เป็นถ้ำสมบัติก็ไม่เห็นจำเป็นต้องเลือกขุดสุสานเลยก็ได้ จระเข้เบญจธาตุถึงกับกรอกตาออกมา หาร่องรอยสัจธรรมเองก็ยังเป็นประโยชน์เหมือนกัน หลินเทียนได้พูดออกมา ทั้งสามคนและหนึ่งจระเข้ต่างก็พากันออกห่างจากสถานที่แห่งนี้ และเดินทางออกไปกว่าหนึ่งวันเต็ม ก่อนที่พวกเขาจะไม่พบกับสถานที่พิเศษอะไรอีก และตลอดเส้นทางก็เต็มไปด้วยสัตว์อสูรที่อยู่ในเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋า ไม่นานพวกเขาก็พากันเหาะออกไปจากพื้นที่ป่าแถบนี้ สวรรค์ชั้นนี้ถูกแบ่งออกเป็นอาณาเขตป่าเถื่อน และอาณาเขตแก่นกลางที่พื้นที่ป่าเถื่อนนั้น ก็เต็มไปด้วยขุมสมบัติมากมาย ซึ่งเราสามารถขุดหาสมบัติได้อย่างช้าๆ จระเข้เบญจธาตุได้พูดออกมา พวกเขาพากันเหาะออกไปอยู่นานกว่าสองชั่วโมง และเป็นระยะทางที่ห่างออกไปมากๆ ระหว่างนี้หลินเทียนและคนอื่นๆเอง ก็ได้พบเห็นฉากการต่อสู้มากมายของผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ที่ดูดุร้ายและก็ป่าเถื่อนมากๆ แต่พวกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะมันเป็นเรื่องปกติ และพวกเขาก็ได้เดินทางต่อไป ไม่นาน พวกเขาก็เดินทางข้ามภูเขาไปหลายลูก ก่อนที่พวกเขาจะเหาะกลับลงมาอยู่ที่พื้นดิน สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างเรียบง่าย แต่มันก็มีเสียงสัตว์ป่าถูกส่งออกมาเป็นพักๆ บุ่มบุ่ม ณ ตอนนี้พวกเขาสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังอันแข็งแกร่งที่อัดแน่นไปด้วยพลังแห่งสัจธรรม และมันเป็นตอนนี้เองที่มีร่างสองร่างได้พุ่งมาทางพวกเขาด้วยสายตาที่เย็นเยือก เป็นเจ้าใช่ไหมที่ฆ่าน้องทั้งสิบเอ็ดคนของพวกเรา หนึ่งในพวกเขาได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม ชายคนนี้เผยเห็นมัดกล้ามเนื้ออันแข็งแกร่งเสมือนดั่งสัตว์ร้ายที่อัดแน่นไปด้วยพลัง ทั้งสามคนและจระเข้หนึ่งตัวต่างพากันหันมองออกไปที่กันและกัน พลางตอบได้เลยว่าอีกฝ่ายมีที่มาอย่างไร เพราะว่านี่คือพี่ใหญ่และพี่รองของทั้งสิบสามคนโฉด ฆ่าพวกมันซะ อีกคนได้พูดออกมาโดยดวงตาที่เป็นประกายเย็นเยือก ตอนนี้ชายที่สวมชุดเกราะสีดำทมิฬซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสามคนโฉดหรือก็คือพี่รอง ซึ่งอยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าระดับที่หนึ่ง ซึ่งหลังจากที่เขาได้ยินข่าวที่หลินเทียนสังหารพวกพ้องของเขาไป พวกเขาจึงพากันมุ่งหน้ามายังที่แห่งนี้ ชายคนนี้ได้พุ่งออกไปพร้อมทั้งคว้ามือฉีกมิติตรงหน้าของเขาออก พลางบดบังร่างของหลินเทียนและคนอื่นๆ